เออ
ไม่เจ็บเลย
เจ็บไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
ทำไมถึงกลัวทีนี้เป็นคืออย่าง
ขอบคุณเจ้าของคลิปค่ะ
หนู
ทำไมถึงกลัว
นกพงศกรหมอลำเสียง
เพราะว่าแมวแมวมันกัด
ดู
วิหค
แล้วฉีดยา
อุ้ยเจะของ
ค่ะ
เยอะ
ฉีดยาเข็มก่อนตอนนั้นนะ
สิบหกเข็ม
ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ
อืม ถ้าปวดมากก็ไม่ได้สีตะเทียนลูก
มาเบิ่งอาการ หลังอีหลาน้อยฉีดยาแล้ว
ไปขึ้นรถนอนได้
จะมีอาการเป็นแบบใด
โอ้
มารับชมไปพร้อมกันจ้า
ครับพอดีเราได้พักพักร่ำมาแรงเราก็พักแล้ว พอมันไม่นั้นหมดกัดกับบ่เจ็บมัน โอ้ยหมดกัดกับบ่บ่เจ็บพอฉีดยา
ด้วยเสียงน้ำคนด้วย
ไม่ได้ลูกเลยเนาะวันนี้
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลย เรียกว่าหมอมือนิ่งแห้ง
แต่หนูหายก่อน
ความรู้สึกแบบเดียดไหมลูกเดียดไหม
ไม่ค่ะ
ซื่อๆเลยติ
จ้ะ
อืมเอาตะคอนมาดิครับ โอ้ใจจังหองจังไห้เนาะลูกก็ได้ ไงแต่ว่าหมาเรียกตูดมาถึงหรอก นี่แหละเวลาเราเป็นไข้เป็นอะไรมันก็ใช่เองลูกยิ่งอยู่ตูดมันยิ่งไม่เจ็บแขนอาจจะเจ็บกว่าตูด
หนูฉีดตูดยังไม่เจ็บขนาดนี้เลย
หมายถึงอันนี้เจ็บอยู่บ่
เจ็บนิดนึงค่ะแต่ว่าอันนี้จะไม่เจ็บมาก
อืม
ถ้าฉีดตูดจะไม่เจ็บมาก
โอเค
แต่ว่าวันวันตอนที่ที่หนูกลัวหนูไปฉีดที่โรงพยาบาลแล้วเขาเอาเข็มเท่านี้
เอา เออ
เขาเอาเต็มเข็มฉีดใส่นี่นี่นี่เต็ม
แม่พูดเดียวกันอยู่ถึงมาบอกแวะๆแถวบ้านนี่มาหาก็บอก มาหาก็หมดเข้าไป